สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับคริปโตอัปเดตนะครับผมเต้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าช่วงนี้มีอะไรที่เราจะต้องจับตามองแล้วก็จะต้องเฝ้าระวังหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยโอเคเริ่มได้เรื่องแรกนะครับจากการที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ไปเกี่ยวกับการประกาศของ Fed Interest Decision นะครับว่าเขาจะประกาศกำหนดอัตราดอกเบี้ยอย่างไรบ้าง ซึ่งก็เป็นผลนะครับทำให้กราฟเนี่ยหลังจากที่ประกาศแล้วนักลงทุนเนี่ยไม่ได้ผิดคาดเท่าไหร่ คือโดยรวมเนี่ยผมมองว่านักลงทุนเนี่ยเขาแค่อยากจะรู้ถึงความชัดเจนมากกว่า มันไม่ได้เกิดการ panic มากอย่างที่ควร แต่ก่อนที่จะเกิดช่วงเวลาในการประกาศอย่างชัดเจนเนี่ยก็มีการแกว่งของราคานะครับ ถ้าใครเฝ้ากราฟอยู่ช่วงนั้นเนี่ยก็คงจะสัมผัสได้เลยว่ากราฟมีการสวิงขึ้นและลงอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เฟดมีการประกาศตัวเลขออกมา แล้วก็สรุปเรียบร้อยแล้วว่าเป็นไปตามคาดหมายของหลาย ๆ สำนักนะครับ ก็ทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปอีกเพดานหนึ่งนะครับ โอเค ซึ่งก็จะมี pattern อยู่นะครับ นี่มันไม่ใช่หวยอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูเรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Triple Witching นะครับ ที่ผมได้เอามาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะรอบนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง Triple Witching เนี่ยจะเกิดในช่วงของวันศุกร์ที่ สาม ของไตรมาส แล้วก็ผมเนี่ยลองทำการ back test ในระยะใกล้ๆ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรได้ขึ้นนะครับ ก็เราลองไปดูย้อนหลังกันเนาะ เริ่มจากไกลสุดก่อนเลยก็ได้นะครับ ผมทำไว้ประมาณ สาม รอบเนาะ รอบแรกเนี่ยก็จะมาเป็นช่วงของ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงนะครับ อยู่ในช่วงราคาแถวๆ เก้าพันสี่ร้อย กว่าๆเลย ซึ่งผมอาจจะไม่ได้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยก็คือกราฟเนี่ยราคาไม่เท่ากัน แต่อาจจะมองเป็นลบกว่ากี่พันจุดนะครับ เท่าที่เราเห็นเนี่ยมีการปรับตัวลงเยอะ หลังจากที่เกิดออปชันไตรมาสมีการปิดสัญญาต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นการย้ำฐานนะครับอย่างชัดเจนนะ เป็นจุดที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ Triple Witching ของรอบต่อไปเนี่ยจะเป็นประมาณช่วง สิบเจ็ด กันยายน หลังจากที่มีการหมด Triple Witching แล้วเนี่ยไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวลงจริงๆนะครับ ก็กว่า เก้าพัน จุดเหมือนกัน แล้วก็เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงเดียวกับ Option ไตรมาสด้วยนะ ซึ่งจะเป็น last Friday ของแต่ละเดือนนะครับ ก็จะเป็นศุกร์สุดท้ายนะ เราก็ต้องจับตาดูของรอบนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นไตรมาสด้วย แต่ว่าผมอาจจะยังไม่ขอไปแตะมากนะ เดี๋ยวจะเก็บไว้พูดแล้วก็หาเขาเรียกว่าความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆ เพราะว่าถ้ายิ่งเป็นช่วงที่ไกลๆ หรือมีระยะที่ยังมีออปชันของรายสัปดาห์คั่นอยู่เนี่ย ตัวเลขอาจจะยังไม่ชัดเจนมากพอ ทุกคนอาจจะได้ตัวเลขที่แน่ชัดกว่านี้ หรือทิศทางที่ผมอาจจะลองมาประเมินอีกรอบหนึ่งนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน แล้วก็โอเคมา Triple Witching รอบก่อนล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น Triple Witching ของ สิบเจ็ด ธันวา เดือนธันวาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเนาะ แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็ปรับตัวลงอย่างรุนแรงเลยนะกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่า เอ๊ะ แล้ววันที่ผ่านมามันไม่ลงเหรอ ทำไมนี่มันมันก็ดูยังขึ้นได้อยู่พักหนึ่งนี่นา ใช่ครับ ถ้าเราไปดู back test ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มันจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับในช่วงของเดือนธันวามักจะเป็นบวกอยู่แล้ว ถ้าเราไปดู backtest ย้อนไกลๆหลายๆปีนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็อาจจะทำเป็นสรุปให้ว่าแม้ว่าจะทำการขึ้น rebound หรือแม้ว่าจะไม่การปรับตัวลง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าในช่วงอาทิตย์ต่อมาจะไม่ลงนะครับ เพราะงั้นทุกคนจะต้องเฝ้าระวังในจุดนี้ให้ดีนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงของวันที่คลิปเนี่ยลงอาจจะมีการปรับตัวของราคาหรือกราฟเนี่ยแสดงผลยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนึง แล้วก็นี่ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่มันไม่ใช่หวยนะครับ นี่มันแป้งเอ้ยไม่ใช่นะครับ มันเป็นแค่การตีเล่นของพวกเรานะครับ แล้วเราก็ลองดูนะครับว่า เอ๊ะนี่มันจะเกิดแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอ ให้ทุกคนดูตัว E ไว้ก่อนนะ ที่เป็นสีชมพูอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าจะกลับมาพูดเรื่องนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้กลับมาดูพร้อมๆกันในเรื่องของ option แนวต้านแนวรับของรอบนี้ที่จะถึงนะครับ ที่ผมลองมาดูแล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะ ว่ามันจะตรงกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมาดู max pain price นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็มีการ call สูงสุดอยู่ที่ประมาณช่วง สี่หมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ call กับ put ที่ผมเห็นว่ามันมีนัยยะเนี่ยอยู่ในช่วงสอง สามหมื่นแปดพัน นะครับ แต่ทุกคนก็ต้องไม่ตัดความเป็นไปได้นะครับ มีการเปิด put อย่างมากเลยนะครับ volume สูงพอสมควรเลยอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน แต่ส่วนตัวผมมองว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ไม่ได้กลับลงไปเล่นต่ำกว่า สามหมื่นหกพัน เลย คิดว่ารอบนี้ก็คงยังไม่ใช่ช่วงที่จะน่าจะกลับไปในช่วง สามหมื่นสี่พัน นะครับ เพราะว่า ทางเฟดเนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศทั้งตัวเลขดอกเบี้ย ทั้งความน่ากังวล ทั้งข่าวสงครามเนี่ยก็เริ่มมีความบรรเทาลงบ้างแล้ว คิดว่ายังไงเนี่ยน่าจะยังอยู่ในกรอบที่คิดไว้นะครับ ก็คือช่วง สามหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู volume เพิ่มเติมกันอีกนิดหน่อยเนาะในช่วงของการเปิด call และ put นะครับ ก็จะอยู่ที่ volume หนาๆเนี่ยอยู่ที่ช่วง สี่หมื่นสองพัน จริงๆนะ เดี๋ยวเราลองไปดู put นิดนึง ความน่าสนใจของ put เนี่ยอยู่ตรงช่วงราคาประมาณช่วง สามหมื่นแปดพัน เป็นต้นไปจนถึง สี่หมื่น นะครับ ก็จะพอมี volume แล้วก็มีการเปิด Open Interest ไว้พอสมควรนะ ส่วนในช่วงของ สามหมื่นสี่พัน นี่ผมมองว่าแม้ว่าจะเยอะแต่ว่า ผมยังไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นะอาจจะเป็นกรอบแล้วก็ดู Max ten Price เป็นหลักนะ ที่เป็นจุดแนวรับมองว่าอาจจะยังขึ้นได้อีกนะครับ แล้วก็เราลองไปดูข้อมูลของเว็บอื่นเพิ่มเนาะ โอเค Max ten Price อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน จริง แล้วก็ High Volume ของ Call อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ค่ากลางๆที่เรามองว่าอาจจะจบเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ส่วนที่มองข้ามไม่ได้แต่ว่าเก็บไว้ในใจไว้ก่อนเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะ แต่ผมก็ได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้าแล้วยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มีการเปิดช่วงส่ง สี่หมื่น กับ สี่หมื่นสองพัน เนี่ยปริมาณมากพอสมควรเลย โอเคครับ ก็จะเป็น สี่ หมื่น กับ สี่หมื่นสองพัน จริงๆเนาะที่เราจะต้องเฝ้าจับตามองนะครับ ก็เป็นช่วงตัวเลขที่น่าสนใจเลย เมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่อง option ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะพูดว่ามันเกี่ยวข้องยังไง เมื่อกี้เราดูแล้วนะครับว่า Max Pain Price เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณช่วง สามหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมครับ กับราคาที่เรามองว่าเป็นกรอบเทรดเนี่ยอยู่ที่ช่วง สามหมื่นแปดพัน มันมีความคาบเกี่ยวกันกับ Elliott Wave ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าคนตี Elliott Wave เนี่ยเขาก็ไม่ได้มาดูนะครับ ผมก็ปล่อยเขาตีเต็มที่เลย แล้วผมก็มาหาจุดเชื่อมโยง แล้วก็เลือกใน scenario ที่เรามองว่ามีความเป็นไปได้ แล้วก็เลือกแผนการเทรดที่ตรงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณบารมีศรีสยามมากนะครับ ที่ทำให้เรามี setup ดีๆเล่นนะครับ แล้วก็มีดอยอุ่นๆให้เราได้อยู่นะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ มีกำไรให้เราได้ทำนะครับ ทั้ง long ทั้ง short ได้หมดเลย แต่ยังไงก็ Money Manage แล้วก็ Stop Loss เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะนอกเรื่อง ก็กลายเป็นว่าช่วง สามหมื่นแปดพัน เนี่ยเป็นช่วงที่น่าสนใจ แล้วก็อยู่ในกรอบของสามเหลี่ยมด้วย ถ้าเป็น พี เอ ผมก็มองว่าเป็น Symmetry Triangle นะครับกำลังจะเลือกทาง แต่ด้วยความที่ว่าพอเราเอา Elliott Wave มาจับเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่ามันจะทำการปรับตัวขึ้นในช่วงของ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแนวรับของที่ผมมองไว้นะ ช่วง สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็เป็นจุดดีๆนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปเก็บของแล้วก็สามารถลองได้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข่าวสารดีๆ แล้วก็การวิเคราะห์ของผมที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณนะครับ พี่นาจากขับคนตื่นเช้านะครับ แล้วก็ใครสามารถติดตามได้นะครับ ข้อข้อมูลดีๆเหล่านี้ก็มาจากทั้งเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะครับ ในคลับของ Clubhouse ของผมที่ผมเคยอยู่เหมือนกัน ผมอาจจะขอแปะลิงก์อะไรงี้ไว้หน่อยนะครับว่าเออเนี่ยเป็นเป็นคลับที่เราได้ความรู้นะ ความรู้ดีๆเหล่านี้เราได้มาจากของพี่นานะครับ ก็อยากจะให้เครดิตของพี่นาไว้ด้วย ก็ไงก็ขอบคุณมากนะครับ โอเค ถ้าผมมีอะไรดีๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอากลับมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ แล้วก็รอการวิเคราะห์ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ไตรมาสยังไงก็น่าสนใจมากๆเลย ยังไงเพื่อนๆเนี่ยถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปดีๆที่พวกเรานำมาแบ่งปันเนี่ยก็สามารถให้กำลังใจแล้วก็ติชมได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ